คุณมีแมวตัวผู้ไหม ถ้ามีคุณน่าจะเคยเห็นเรื่องแปลกๆที่พวกเขาทำกันบ้าง ฉะนั้นวันนี้เรามาดูเรื่องแปลกๆและเหตุผลที่พวกเขาทำกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องแมวของคุณมากยิ่งขึ้น แงบๆหากคุณมีแมวตัวผู้คุณอาจจะเคยถูกกัดที่มือหรือข้อเท้ามาบ้าง เหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อคุณเล่นกับน้องแมว หรือตอนที่แมวของคุณต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณ แมวตัวผู้จะมีพฤติกรรมซุกซนเล็กน้อย และการแงบแบบนี้จะเป็นวิธีโต้ตอบกับคุณ บางครั้งในระหว่างที่กำลังเล่นอยู่หากพวกเขารู้สึกไม่สบายใจ สัญชาตญาณอาจจะบอกให้พวกเขาแงบมาที่เรา และการแทะเบาๆสามารถเปลี่ยนเป็นการกัดที่จริงจังมากขึ้นได้ แต่ไม่ต้องกังวล ส่วนมากแล้วน้องแมวนั้นไม่ได้พยายามจะทำร้ายคุณ นี่เป็นเพียงวิธีการแสดงความตื่นเต้นหรือความรักของพวกเขา แต่ว่าทำไมแมวตัวผู้ถึงมีแนวโน้มที่จะกัดมากกว่าตัวเมียล่ะ สาเหตุนั้นมาจากธรรมชาติของพวกเขาที่ขี้เล่นและมีพลังมากกว่า แมวตัวผู้มักจะมีนิสัยที่ห้าวกว่าเล็กน้อย โดยปกติพวกเขาจะขี้โวยวายและกระตือรือร้นมากกว่าเล็กน้อย ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขางับมาที่เราได้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมตามสัญชาตญาณของพวกเขา เมื่อพวกเขาเล่น พวกเขาจะเลียนแบบทักษะการล่าสัตว์และการต่อสู้ที่มีมากในเพศชาย ในทางกลับกัน แมวตัวเมียมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวและระมัดระวังมากกว่าเล็กน้อย แม้ในระหว่างการเล่นพวกเขาอาจจะตบหรือตีใส่คุณแทนที่จะกัด ปกป้องคุณ หลายคนอาจจะประหลาดใจที่เห็นน้องแมวนั้นมายืนเฝ้าคุณอยู่ แมวตัวผู้นั้นมีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้าของ คุณอาจจะพบว่าพวกเขามักจะมาอยู่ใกล้ๆ คอยจับตาดูประตู หรือมาอยู่คั่นระหว่างคุณกับสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนี้นะหรือ ส่วนหนึ่งมาจากลักษณะอาณาเขตของพวกเขา แมวตัวผู้มักจะมีแนวโน้มที่จะปกป้องพื้นที่ของตัวเองมากกว่า และนั่นรวมถึงคุณซึ่งเป็นเพื่อนที่แสนดีของพวกเขาด้วยทำให้พวกเขาเห็นคุณเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของพวกเขา ซึ่งพวกเขาจำเป็นต้องดูแลและปกป้อง พฤติกรรมการป้องกันนี้พบได้บ่อยในเพศผู้ เพราะพวกเขามีแนวโน้มที่จะทำหน้าที่ปกป้องสิ่งที่พวกเขาห่วงใย ถึงแม้ว่าแมวตัวเมียเองก็อาจจะมีพฤติกรรมการปกป้อง แต่ก็มักจะแสดงออกที่แตกต่างออกไป โดยอาจจะมีแนวโน้มที่จะซ่อนหรือสังเกตจากระยะไกลมากกว่า สัญชาตญาณในการปกป้องนั้นมักจะละเอียดอ่อนกว่า โดยมุ่งเน้นไปที่การเลี้ยงดูและรักษาสภาพแวดล้อมที่สงบมากกว่าการปกป้องแบบเพศผู้ วิธีการเล่น เคยกันไหมที่อยู่ๆแมวตัวผู้ก็เข้ามาหาคุณ และพยายามเปลี่ยนคุณให้เป็นคู่มวยปล้ำส่วนตัวของเขา เนื่องจากแมวตัวผู้มีแนวโน้มที่จะเล่นแรงกว่าตัวเมีย บางครั้งพวกเขาจะใช้นุชเป็นเหยื่อในเกมไล่ล่า แมวตัวผู้มักจะมีแรงผลักดันในการฝึกฝนทักษะการล่าสัตว์ และการต่อสู้ที่มากกว่า แม้ว่าเขาจะแค่เล่นเกมก็ตาม แต่นั่นเป็นเหตุผลที่เมื่อพวกเขาเล่นกับคุณ พวกเขามีแนวโน้มที่จะเล่นแรงๆด้วยการกระโจน ไล่ล่า รวมถึงข่วนเล็กน้อย พวกเขาจะใช้สัญชาตญาณตามธรรมชาติ และบางครั้งพวกเขาก็จะปฏิบัติต่อคุณเหมือนกับแมวตัวหนึ่ง เป็นมิตรมากกว่า ข้อดีอย่างหนึ่งที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับแมวตัวผู้นั้นก็คือ ดูเหมือนว่าตัวผู้ที่ทำหมันแล้วจะเป็นมิตรกับนุชมากขึ้น ส่วนแมวที่ไม่มีเจ้าของจะมีพฤติกรรมแตกต่างกันไปตามเพศ แมวตัวเมียมักจะสร้างอาณาเขตรอบๆแหล่งอาหารหรือที่พักพิงที่ใช้ร่วมกัน ดูแลลูกแมวของกันและกัน หรือแบ่งปันอาหารกับสมาชิกในอาณานิคมที่ไม่สามารถล่าสัตว์เพื่อตัวเองได้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บหรือให้นมลูกอยู่ ในทางกลับกัน เมื่อแมวตัวผู้เข้าสู่วัยผู้ใหญ่มักจะออกไปฉายเดี่ยวด้วยตัวเอง และจะสร้างอาณาเขตไว้กว้างกว่าเพื่อป้องกันตัวผู้ตัวอื่นๆ บางครั้งตัวผู้จะรับหน้าที่ดูแลลูกแมวบ้าง แต่พวกเขาจะไม่เข้ากับแมวตัวผู้ตัวอื่น แมวบ้านที่ทำหมันแล้วจะมีความก้าวร้าวน้อยกว่ามาก และยังมีแนวโน้มที่จะชอบใช้เวลาร่วมกับนุชมากกว่า การซอย มีใครที่เคยโดนแมวตัวผู้มาซอยยิกยิกที่แขน ขา หรือตามเฟอร์นิเจอร์บ้างไหม นี่คือพฤติกรรมของแมวตัวผู้ที่ไม่ได้รับการทำหมัน แต่ความจริงแล้วพฤติกรรมนี้ไม่ได้มีเฉพาะแมวตัวผู้เท่านั้น เนื่องจากวิธีนี้ยังเป็นวิธีที่พวกเขาแสดงตำแหน่งลำดับชั้นทางสังคม รวมไปถึงการปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินบางส่วนออกไป ทำให้บางครั้งคุณจะเห็นแมวตัวเมียและตัวผู้ที่ทำหมันแล้วมีพฤติกรรมนี้ด้วยเช่นกัน การปกครอง การขี่ไม่ใช่วิธีเดียวที่แมวตัวผู้จะใช้เพื่อแสดงอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมวตัวผู้ที่ยังไม่ได้ทำหมัน มักจะพยายามไต่เต้าขึ้นไปตามลำดับชั้นทางสังคม ซึ่งอาจจะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งที่เหนือกว่าคุณ แมวของคุณอาจจะพยายามแสดงอำนาจโดยการยึดโซฟาตัวโปรดของคุณ จ้องมองคุณโดยไม่กระพริบตาจากอีกฟากของห้อง ขวางทางเข้าประตูหรือตบคุณด้วยอุ้งเท้าเมื่อคุณเดินผ่าน ความถนัด นุชนั้นไม่ใช่สายพันธุ์เดียวที่มีทั้งถนัดซ้ายและขวา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถถามน้องแมวได้ว่าพวกเขาถนัดข้างไหนมากกว่ากัน แต่ทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถศึกษาความถนัดของแมวได้ โดยการดูว่าแมวแต่ละตัวใช้อุ้งเท้าข้างใดก่อนตอนเดิน และมักจะใช้อุ้งเท้าข้างใดตอนตบสิ่งของ น่าแปลกที่สำหรับความถนัดนั้นมีความสัมพันธ์กับเพศด้วย โดยแมวตัวผู้มีแนวโน้มที่จะใช้อุ้งเท้าซ้ายมากกว่าเล็กน้อย และแมวตัวเมียจะใช้อุ้งเท้าขวามากกว่า นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สุขอนามัย เมื่อพูดถึงตัวผู้และตัวเมียที่ยังไม่ได้ทำหมันนั้น ความแตกต่างสำคัญประการหนึ่งที่คุณจะต้องสังเกตเห็นก็คือ ตัวผู้มักจะใส่ใจสุขอนามัยน้อยกว่ามาก แมวตัวเมียใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเลียขน และเนื่องจากพวกเธอนั้นมักจะเข้าสังคมกับแมวตัวอื่นมากกว่า จึงมีการช่วยกันเลียขนให้กับตัวอื่นๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กันด้วย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ตัวผู้มักจะละเลยการเลียตัวเอง และมุ่งเน้นแต่การหาตัวเมียแทน จึงทำให้พวกเขาดูไม่เรียบร้อยกว่า อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลต่อความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับสาวๆ ร้องโอเปร่ามีการ์ตูนหลายเรื่องที่มีฉากของแมวที่ร้องเพลงในตรอกตอนกลางคืน จากนั้นก็มีนุชที่เปิดหน้าต่างมาขว้างรองเท้าใส่พวกเขา แม้ว่าการขว้างสิ่งของใส่แมวจะไม่ใช่ความคิดที่ดี แต่พฤติกรรมนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่แมวจะทำหมัน โดยเหล่าแมวจรตัวผู้ที่ร้องเสียงหลงกลางดึกนั้น ถือเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แมวตัวผู้สื่อสารกับแมวตัวเมียที่ติดสัด เสมือนกับว่าพวกเขากำลังพูดกับแมวตัวเมียว่า
ฉันอยู่ที่นี่
หรือกับตัวผู้ตัวอื่นว่า
ไปให้พ้นเธอเป็นของฉัน
อาณาเขต อย่างที่รู้กันว่าแมวตัวผู้มีนิสัยหวงอาณาเขตมาก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณอาจจะไม่ทราบก็คือ อาณาเขตของแมวไม่ได้หมายถึงพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่เท่านั้น แมวมักจะรวมนุษย์เข้าไปด้วย หากแมวตัวผู้ของคุณดูก้าวร้าวเมื่อเห็นว่าคุณมีปฏิสัมพันธ์กับแมวตัวอื่น นั่นอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพวกเขาถือว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตของพวกเขา ด้วยเหตุผลเดียวกัน ตัวผู้ที่ยังไม่ได้ทำหมันมักจะมีปัญหา เมื่อมีการรับแมวตัวอื่นมาเลี้ยงในอาณาเขตของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแมวตัวที่มาใหม่เป็นตัวผู้ ดังนั้นนุชเองจึงควรดูแลอยู่เสมอ เพราะอาจจะเกิดการต่อสู้ขึ้นได้ เนื่องจากแมวตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัว มีแนวโน้มที่จะตีความอีกตัวว่าเป็นผู้บุกรุก ตามหลักการแล้วเป็นความคิดที่ดีที่จะทำหมันแมวตัวผู้ก่อนที่จะนำลูกแมวตัวอื่นเข้ามา และทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมที่เรามักพบได้บ่อยในแมวตัวผู้ รวมไปถึงเหตุผลและวิธีการรับมือที่เรานำมาฝากกัน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลย และเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมาย ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
チャンネル登録お願いします。